นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่มีความเข้มข้นเลยเหลือเกินนะคะโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นในทุกๆจังหวัดนะคะการติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะ
ครับ แน่นอนเลยนะครับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีหลากหลายวิธีที่เราสามารถทำได้ก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะงดเข้าสังคมในช่วงนี้นะฮะแต่ว่าวิธีหนึ่งที่
ค่ะ ใช่แล้ว
น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้นั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูครับกลุ่มสตรีจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับเขาตั้งเป้าว่าจะทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าเนี่ยนะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายกว่า 1,000 ชิ้นเพื่อลดปริมาณขยะติดเชื้อครับ นางสาวคนึงนิดนาสมใจประธานเขต 7 สโมสรไลออนพิษณุโลกนะครับบอกว่าถึงแม้ขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยจะมีการผลิตหน้ากากอนามัยทางการแพทย์วันละ5 ล้านชิ้นนะครับซึ่งเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนแต่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รอบ2เนี่ยทำให้ความต้องการหน้ากากอนามัยเนี่ยมีเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมๆกับข่าวการปรับ ราคาของหน้ากากอนามัยขึ้นหลายเท่าตัวนะครับทางด้านของกลุ่มสตรีจิตอาสาจากสโมสรไลออนพิษณุโลกครับจึงร่วมกับสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกเขาช่วยกันตัดเย็บหน้ากากอนามัยที่ทำมาจากผ้านะครับแล้วก็ยืนยันครับว่าได้มาตรฐานตามที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แนะนำก็มีหน้ากากอนามัยที่ทำจากผ้าทอมือผ้าฝ้ายผ้าสาลีนะครับแล้วก็ผ้าฝ้ายมัสลินนะครับซึ่งถือว่าเป็นไอเดียรักโลกไปในตัวประกอบกับผ้าทุกชนิดที่ผลิตจากใยฝ้ายนะครับที่มีคุณสมบัติใยผ้าที่เล็กมากแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงเนื้อหนาแน่นระบายอากาศได้ดีเขาบอกว่าสามารถป้องกันเชื้อไวรัสที่มีขนาดเล็กได้นะครับยิ่งนำไปซักเนี่ยเนื้อผ้าจะยิ่งแน่นขึ้นโดยตั้งเป้าจะเย็บให้ได้ 1,000 ชิ้นนะครับแล้วก็จะนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงเป็นการช่วยลดภาวะที่แบบว่าขยะติดเชื้อมันอาจจะล้นออกมาในช่วงนี้
โอ้ดีเลยทีเดียวนะคะ นอกจากการตัดเย็บแล้วเนี่ยนะคะ ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าในตลาดสดเทศบาล4โคกมะตูม เขตเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ เขาก็นำผ้าไทย ผ้าลูกไม้มาตัดเย็บหน้ากากอนามัยแบบ 2 ชั้นค่ะ จำหน่ายไปทั่วประเทศเลยตั้งแต่การระบาดรอบที่แล้วแล้วนะคะ ในราคาชิ้นละ 10 บาทเท่านั้น ถ้าคิดเป็นโหลก็โหลละ100 บาทค่ะ ซึ่งขายดีมากด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะลวดลายแบบไทยๆหลากหลายสีสันหลากหลายสีสันนะคะ เนื่องจากว่าไม่ซ้ำแบบขายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนำไปใช้สอดคล้องกับนโยบายการแต่งกายผ้าไทยในทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เลย โอ้ยสวยงามเลยค่ะ นี่เรื่องของผู้หญิงจริงๆเนาะความสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันโรคเนี่ยนะคะ ก็ต้องสวยด้วย
ครับผมนะฮะป้องกัน่ได้ด้วยแล้วก็สวยงามได้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือลดภาวะ
นี ค่ะ ใช่แล้ว
โลกร้อนได้ด้วยเพราะว่าขยะบางชิ้นเนี่ยถ้าทำจาก เหมือนกับว่าหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยเขา
โดยเฉพาะเป็นขยะติดเชื้ออันตราย
ก็มองว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นมลพิษเป็นมลภาวะหรือเปล่ามาทำแบบนี้นอกจากสวยงามแล้วเนี่ยก็ยังช่วยลดภาวะขยะที่มันจะเพิ่มขึ้นอีกด้วย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีเลยทีเดียว
นะครับ